Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in.
สวัสดีครับ ผมปอนจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศวันนี้นะครับผมพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้ผมมีตัว Raptor นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นคันสีดำแต่งชุดแต่ง Hamer ทั้งคันเลยเดี๋ยวผมมาไล่รายละเอียดตัวชุดแต่งให้ดูก่อน เริ่มจากด้านหน้านะครับตัวหน้า Raptor เนี่ยก็จะมีกระจังหน้าแบบนี้คือของเดิมเลย จะเป็นสีออกเทาๆดำๆนะครับแล้วก็มีกล้อง กล้องก็จะเป็นกล้องหน้าชุดกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยจะอยู่ด้านบนอันนี้คือแท้ๆของเดิมของมันเลยนะ แท้ๆเดิมๆมันเลยตัวชุดกระจังหน้าไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบ Matrix by แอล อี ดี มีลูกแก้วนะครับทั้งสองลูกด้านบนเวลาเราเปิดเนี่ยลูกแก้วมันก็จะปัดซ้ายขวาหามุมของมันนะ แล้วก็จะมีไฟ ดวงเล็กๆนะครับเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะติดมุมตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี มีไฟ C-cam วิ่งให้นะครับเต็มระบบของตัวรุ่น Raptor เพราะว่ามันคือที่สุดของกระบะ Ford ก็ว่าได้นะครับตัวชุดหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นกันชนหน้าของ แบรนด์ Hamer นะครับเป็นกันชนหน้าเหล็กนะ รุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น Atlas ไฟตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ เนี่ยเป็นไฟหรี่ แต่เราสามารถเปิดเป็นไฟเลี้ยวได้อีกตัวนะมันเป็นสอง step นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกจะเป็นดวงเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ ดวงเล็กนิดเดียวนะครับแต่แสงสว่างเนี่ยโคตรสว่างเลยสำหรับตัว ไฟตัดหมอกของกันชนหน้ารุ่น Atlas แล้วก็ตัวนี้ ไฟสปอตไลท์ตัวนี้เป็นตัว light bar นะครับเข้ามาดูเม็ดไฟนะโคตรสว่างนะผมบอกเลยถ้าเปิดเนี่ยโคตรสว่างเลยจะเป็นของแบรนด์ Hamer นะครับตัวเนี้ยไม่ได้มากับตัวชุดกันชนหน้านะซื้อแยกนะครับตัวนี้ซื้อแยกนะ เป็นของ Hamer แท้ๆเลย ชุดเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่จุด ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับกล่องเรดาร์ก็วางตำแหน่งเดิม ตัวเพจ Hamer เนี่ยปกติ มันจะเป็นสีแดงใช่ไหม คันนี้ลูกค้านะครับสั่งทำเป็นสีเขียว นี่ เดี๋ยวพวกตัวบันไดข้างกับตัว roll bar เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นหน้ากันชนหน้าเหล็กตัวรุ่น Atlas นะเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้เป็นดีเซลนะ Raptor มีเบนซินกับดีเซลนะครับ ดีเซลเนี่ยเครื่องยนต์จะเป็นขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเป็นเทอร์โบคู่หรือที่เราเรียกกันก็คือ bi-turbo นะครับให้แรงม้าอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้า แรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันนะครับ นี่จะให้ดู เฮ้ยเปิดไม่ได้วะ เฮ้ยเปิดไม่ได้วะ
ได้แล้วนั่นไง
มันขัดปะวะ เฮ้ย เพราะผีหลอกแล้ว เฮ้ยผีหลอกวะ ไม่ได้จริงวะ ขัดเลยวะ พี่ต้น ฝาโปรงหน้าเปิดไม่ได้เหรอ เปิดไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โหเชี่ยมีโชค มันโยงไม่ออกเมื่อกี้ ไม่เอาอย่าเดินตัดผ่านหน้ากล้องเพื่อน อ่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์ ให้ดูตัวนี้ก่อนโช้ค โช้คนี่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับทั้งสองอันเลยเดิมๆเนี่ย Ford Next Gen ไม่มีตัวโช้คมาให้นะครับอันนี้ใส่เพิ่มเติม ใส่เพิ่มเติมนะโช้คกระบอกใหญ่มากนะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยเครื่องจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรให้แรงม้าอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อยนิวตันนะครับเป็นระบบเทอร์โบคู่นะครับก็จะเป็นเทอร์โบลูกเล็กลูกใหญ่นะ รอบต้นเนี่ยจะเป็นลูกเล็กรอบกลางจะเป็นลูกเล็กอัดพร้อมลูกใหญ่นะครับแล้วก็รอบปลายจะเป็นลูกใหญ่นะหลักการทำงานก็ประมาณนี้ ตัวชุดเทอร์โบเนี่ยระบายความร้อนด้วยชุดอินเตอร์คูลเลอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์จะอยู่ หน้ากันชนนะอยู่หน้ากันชนด้านในนะครับส่วนพัดลม ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้ามาแล้วนะครับจากโรงงาน Ford Next Gen เนี่ยจะเป็นพัดลมไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่หลังหม้อน้ำนะครับจะไม่มีพัดลมที่ติดอยู่หน้าเครื่องแล้ว แล้วก็ไดชาร์จยังอยู่เหมือนเดิมนี่อันนี้คือไดชาร์จนะลุยน้ำได้สูงถึงแปดสิบเซนตามสโลแกนนะแต่ว่าคันนี้เปลี่ยนแม็กยางใหม่นะครับมันก็จะลุยได้มากกว่าเดิมตัวแบตเตอรี่การ warranty ก็หนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับแล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนการ warranty เครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังนะห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล แล้วแต่ ระยะไหนถึงก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันอันนี้ก็คือตัว เขาเรียกอะไรวะ เออสกู๊ปอันนี้ก็จะเป็นสกู๊ปอ่าอ่ะ ในส่วนของด้านบนฝากระโปรงตัวนี้ก็จะเป็นตัวสกู๊ปนะระบายความร้อนนะครับ นี่มันจะติดมากับตัว Raptor จากโรงงานนะ ส่วนโช้คของตัว Raptor สองจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นโช้คไฟฟ้าเหมือนตัว สามจุดศูนย์ นะจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัวธรรมดานะครับ แต่ว่ายังเป็นฟ็อกเหมือนเดิมนะปีกนกด้านบนก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมอันนี้ใช้ปีกนกเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการยกนะโช้คเดิมก็สุดยอดแล้วนะครับสำหรับฟ็อกตัวนี้ สำหรับตัวล้อเดิมของ Raptor เนี่ยจะเป็นแม็กอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางหน้ากว้างแค่ สองแปดห้า นะครับคันนี้เปลี่ยนใหม่นะคันนี้เปลี่ยนใหม่นะ สังเกตดีๆคันนี้เปลี่ยนเป็นแม็กของแบรนด์ Fuel นะครับ แท้ Fuel นะเป็นสีดำล้วนนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง บี เอฟ Goodrich นะครับจะเป็นตัว T ทับ A นะครับดอกยางก็จะเป็น off-road style ตัว บี เอฟ Goodrich นะครับซีรีส์ยางเนี่ยจะเล็กกว่าของเดิมนิดนึงจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ หน้ากว้างแค่ สองเจ็ดห้า นะ หนา ห้าห้า นะครับแล้วก็ขอบ ยี่สิบ ตัวนี้รอบวงสวยขึ้นนะครับแล้วก็ offset ของตัวแม็กเนี่ยจะเป็น offset ศูนย์สังเกตดีๆพอเราเปลี่ยนล้อแม็กที่ไม่ใช่ล้อเดิมอ่ะ มันจะยื่นออกด้านข้างนิดนึง ตัวนี้ยื่นออกมาประมาณนิ้วนิ้วครึ่งนะกำลังสวยเลยทรง ถ้าเป็นล้อเดิมมันจะหุบใช่ไหมอันนี้พอเราเปลี่ยนล้อใหม่ที่ออฟเซ็ตมันไม่เหมือนของเดิมนะครับ มันก็จะดูยื่นนิดนึง อ่ะ ถัดมาที่ด้านข้างก็ตัวกระจกมองข้าง จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาจากโรงงานนะครับ แล้วก็จะมี blind spot ที่กระจก ชุดกระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมด มือเปิดเป็นสีดำนะครับ แล้วก็บันไดข้างเปลี่ยนใหม่เป็นของ Hamer เช่นกัน ตัวนี้จะเป็นตัว Shadow นะ นี่บันไดข้างเป็นตัว Shadow แต่ว่ามีแถบกันลื่นมาให้ ตัวรุ่น Shadow เนี่ยมันจะมีสองแบบจะมีแถบกันลื่นกับไม่มีแถบกันลื่นนะครับ ส่วนตัวอะคริลิกเนี่ยทำสีนะ ของเดิมเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยพวกนี้เป็นสีแดงทั้งหมด แต่ว่าทำเป็นสีเขียวนะครับ ลูกค้าชอบสีเขียวมากคันนี้ ด้านท้ายใส่ roll bar ใหม่อีกตัวหนึ่งเป็นตะแกรงแบบรังผึ้ง ตรงกลางมีไฟเบรกแล้วก็มีสปอตไลท์มาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือตัวท็อปของแบรนด์ Hamer เช่นกัน ระบบเบรกของตัว Raptor นะ จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ รุ่นนี้ไม่มีแหนบนะ ผมบอกก่อน Raptor ไม่มีแหนบนะครับ บรรทุกไม่ได้นะครับ กระบะรุ่นนี้นะครับ บรรทุกได้ก็ เจ็ดร้อยแปดร้อย โล รับได้นะ ตันหนึ่งเอาไม่ได้นะครับ ขับไม่ได้นะ อ่ะ ด้านท้ายไฟท้าย Raptor สวยไหมอันนี้คือของเดิมนะ จะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบนาฬิกาทรายนะ อันนี้คือของเดิมๆนะ ถ้าเกิดที่เราเห็นกันที่เป็นรุ่นอื่นแต่งๆอ่ะก็คือจะเลียนแบบเป็นตัวนี้แหละนะครับกันชนท้ายเปลี่ยนใหม่ กันชนท้ายเห็นปะจะเปลี่ยนเป็นของแบรนด์ Hamer เหมือนกัน มีสปอตไลท์มาให้ทั้งสองดวงนะครับ เวลาใส่เกียร์ถอยเนี่ยสปอตไลท์มันจะติด ส่วนในตัวหูลากนะครับ หูลากเนี่ยตัวเกือกม้าตัวนี้เปลี่ยนใหม่ ของเดิมๆเนี่ยจะเป็นตัวสีแดงๆ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะ ไม่ได้รวมกับตัวชุดกันชนท้ายนะครับ เป็นออปชั่นเสริม ส่วนท่อเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นท่อคู่ของเดิมเนี่ยตัว สองจุดศูนย์ น่ะ ตัว Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลนะ ท่อจะเป็นท่อเดี่ยว คันนี้ใส่ท่อคู่นะ เหมือน สามจุดศูนย์ เลย แต่ว่าเป็นของ JTC เป็นปลายไทเทนะ สวยมากนะ ปลายท่อตัวนี้นะครับ อ่ะ เดิมๆประมาณสไตล์นี้ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับ เป็นลายเสือ เสือดาวนะสำหรับภายในนะครับ เบาะ Raptor เนี่ยจะเป็นเบาะแบบ bucket seat ก็คือมันจะกระชับด้านข้างนะ ส่วนตัวหนัง หนังเนี่ยมันจะเป็นหนังผสมหนังกับเหมือน Alcantara นี่ตัวเนี้ยนะ เบาะจะเป็นสีออกดำๆนะ แล้วก็เดินตะเข็บเป็นแบบสีส้มนะครับ ตามสไตล์เอกลักษณ์ของ Raptor แล้วก็ตรงนี้จะมีเพจของมันนะ เห็นปะเป็นคำว่า Raptor นะครับ ทั้งคู่หน้านะครับ เบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะ ตัวเนี้ยไฟฟ้าคู่หน้านะครับสำหรับตัวพวงมาลัยรถยนต์ Ford นะครับสำหรับ Ford Raptor สองจุดศูนย์ นะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นไฟฟ้าปุ่ม multifunction มีครบเลย และที่สำคัญนะครับ มันเดินด้ายสีดำอ่า มันเดินด้วยหนังสีดำถักด้วยด้ายสีส้ม ตรงกลางเนี่ยเป็นแถบส้มเห็นปะโคตรสวยเลย ข้างล่างก็จะมีเพจคำว่า Raptor รุ่นอื่นไม่มีนะสำหรับ Ford มีเฉพาะรุ่นนี้นะครับ ปุ่ม multifunction ก็จะมีพวก Cruise Control การออกจากเลนมีให้ครบนะครับ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงดึงเข้าหาตัวปรับตามสรีระของผู้ขับขี่นะ ตัว Raptor เนี่ยเป็นระบบสตาร์ทด้วยการใช้ push start กดนะ ใช้ push start กดนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจ keyless กุญแจอยู่ที่ตัวสามารถเปิดประตูรถได้เลยนะครับ สตาร์ทรถก็กุญแจที่ตัวสตาร์ทรถได้นะครับ กดปุ่ม push start ได้เลย ระบบไฟหน้าออโต้เรือนไมล์เรือนไมล์หน้าจอเรือนไมล์นะ ขนาด สิบสอง นิ้ว โคตรสวย เรือนไมล์นะ จอกลางขนาด สิบสอง นิ้ว จอโคตรใหญ่อย่างแท็บเล็ตเลยเห็นไหมใหญ่มาก ที่สำคัญ Raptor ถ้าสังเกตดีๆ จะเป็นดำตัดส้ม หน้าจอเนี่ยสวยๆ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อ Ford Pass สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ มี Wireless Charge เห็นปะ Wireless Charge นะ ผมบอกเลยลุยด้วยนะครับ แล้วก็สมรรถนะรถเนี่ยโคตรดี แถมมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะ Wireless Charge นี่ดูกุญแจ ลายโคตรสวย มีให้สองดอกนะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter คันเกียร์อย่างรถอวกาศเห็นไหมนี่โคตรเท่ เกียร์สิบ speed เบรกมือไฟฟ้า มีทุกอย่าง แล้วก็ตัวชุดขับเคลื่อนสี่ล้อ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล สี่ เอ โหมดการขับขี่ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด โหมดนะสำหรับตัว Raptor โคตรสุดคันนี้สำหรับ Raptor นะครับ ตัวดีเซล สองจุดศูนย์ นะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะครับ ราคาโรงงานนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะ ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการ แล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ ไฟแนนซ์ผ่านแต่งรถให้ แล้วก็ส่งรถให้ด้วย ทุกอย่างจัดการให้หมดเลย ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ปอนฟอร์ดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause